มันก็เลยเราก็เลยมองว่าเอ้า แต่ก่อนนี้เขาทำไมมั่นใจแต่ปัจจุบันนี้ทำไมเป็นอีกอย่างหนึ่ง มันย้อนแย้งไหม โอ้ยมันจะต้องมีความจริงอยู่บ้างสิถูกไหมข้างบนน่ะถ้าคุณไปพูดผิดนะพูดไม่เข้านะ เดี๋ยวเขาจะเอาตรงนั้นแหละมาย้อนแย้งได้นะคือถือว่าให้การเท็จนะผิดนะ FC บอกได้เลยผิดนะ เพราะฉะนั้นข้างบนเขาต้องพูดให้ความคือให้ความกระจ่างและความเป็นจริงเลยล่ะ เพราะว่าอย่าลืมว่า ก่อนคุณจะให้การใดๆสิ้นคุณต้องสาบานก่อนตรงนั้นสาบานก่อนทุกคนเลย ที่ไปให้การเนี่ยต้องสาบานก่อน พอสาบานเสร็จ สาบานเสร็จถึงจะกล่าวคำนะครับและให้การ ก็จะมีคนซักถามนะครับแล้วก็มีคนถามนะครับมีคนถาม ถามก็ ตอบไปพอตอบถ้ามีใครสงสัยเขาก็จะซักถามตรงนั้นเลยเขาเรียกว่าซักค้านตรงนั้นเลย ซักค้านตรงนั้นเลย ก็จะเป็นอย่างนั้น FC เห็นไหม มันก็จะไปให้การอย่างอื่นมันจะขัดแย้งเลยถ้าเกิดคุณโกหกปุ๊บข้างบนเนี่ยคุณจะเห็นไหมเวลาเขาพูดเนี่ยเขาจะพูดกลางๆข้างบน เหมือนกับไอ้ ปากเอกอะ ปากเอกไทม์ไลน์อ่ะเขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจ ไม่ได้ระบุว่าเวลาเท่าไหร่ยังไงเขาก็บอกเขาไม่ได้แน่ใจประมาณการเขาว่างั้นข้างบนเขายังพูดอย่างนั้นเขาไม่ได้ฟันธงไปเลยว่าเวลาเท่านั้นเท่านี้เป๊ะๆไม่ใช่ ในเอกสารเขาบอกอยู่ว่า ให้เวลาประมาณเท่านี้ประมาณเท่านี้คือมันไม่ได้บอกว่าระบุไปชัดเจนแต่คนข้างนอกไปตีความเอาเองว่าเท่านั้นเท่านี้ ซึ่งมันไม่ใช่ FC ถ้าเขาไม่แน่ใจเขาก็บอกไม่แน่ใจเขาก็พูดตรงๆมันก็จะยืดระยะห่างไปอีกนะครับอีกหลายอีก 10-20 นาทีนู่นน่ะเห็นไหม เขาประมาณการทั้งนั้นนะครับ แล้วเวลาเขาเขียนลงในเอกสารเขาก็ประมาณการตามที่ ประจักษ์พยานเป็นคนเล่านะครับเขาก็จะเขียนลงไปตามนั้น ทั้งที่มันก็ไม่ชัดเจนเขาก็บอกไม่อันนั้นขนาดปากเอกนะ ปากเอกก็มีอยู่ 2-3 คนนั่นแหละมีไม่เยอะ นั่นแหละ อะไรที่มันน่าเชื่อถือได้แต่สักคนก็ไม่น่าเชื่อถือสักคนนะเพราะว่ามันไม่แน่ชัดไง <laughs> ไม่แน่ใจไม่แน่ชัดเนี่ยแล้วจะเอาเชื่อถือตรงไหนอ่ะถามหน่อยนะ นี่แหละ FC มันก็เลยเด่นชัดใน FC มันก็เลยย้อนแย้งไงกับความเป็นจริงย้อนแย้งไงเราก็ถึงงงว่าอ้าว มันออกมาในรูปลักษณะนี้ได้ยังไงแต่เราก็ต้องยอมรับนะตรงนั้นก็ต้องยอมรับไปไม่ว่ากัน อันไหนที่เราเข้าใจได้แล้วก็เข้าใจได้มันก็ต้องมีรูปการสู้กันต่อไปใช่ไหมขั้นตอนมันมีขั้นตอนการสู้อยู่แล้ว ใช่ไหม ใครที่ให้การอะไรไว้เนี่ยเขาจะบันทึกไว้หมดในเอกสาร แล้วมันก็จะย้อนแย้งกับทางนี้เลยเห็นไหมย้อนแย้งกันจะๆเลยอะย้อนแย้งกันในโลกโซเชียลเลย ถ้าคุณไม่แม่นจริงเนี่ยคุณจะไปพูดไปลอยๆไม่ได้นะ พูดลอยๆไม่ได้มันย้อนกับคำพูดไงเขาเอามาตอกหน้าเลย เดี๋ยวคอยดูพวกนี้ก็เงียบอีก FC <laughs> พรุ่งนี้ก็ไม่กล้ามาพูดอะไรแล้วเรื่องนี้น่าจะผ่านแล้วดูลักษณะแล้วนะเรื่องน่าจะผ่านไป ผ่านไปเพราะอะไรไม่รู้จะไปโต้ตอบเลยไงเอกสารมันคาหูคาตาอยู่ หลักฐานมันชัดเจนนะมันชอบหาบอกว่าแน่จริงก็เอาหลักฐานมาให้มันชอบบอกว่าให้เอาหลักฐานมาก็นี่ไงหลักฐานเนี่ย แล้วยังไงอ่ะก็ใช่สิก็ยังไงล่ะก็คือจบไง <laughs> ถ้ามีหลักฐานก็เงียบไงเงียบแค่นั้นเอง ถ้ามีหลักฐานคือเงียบแค่นั้นเอง แต่ถ้าไม่มีหลักฐานฝันไปเถอะกูเถียงยันป้ายแหละเถียงวันยันลูกบวชอ่ะ แล้วมาบอกให้หาหลักฐานมานี่ไงหลักฐาน ชัดเจนไหม โอ้ชัดเจนนะ FC บอกเลยว่างานนี้เนี่ยโอ้โหบันเทิงเริงลม เราก็ได้เห็นอีกช็อตหนึ่งนะครับอีกช็อตหนึ่งว่าโกหกจนได้โล่ นะ โกหกจนตัวเองเชื่อว่าตัวเองพูดความจริงทุกวันนี้นะแอดว่านะเขาเชื่อนะเขาเชื่อในการที่เขาพูดนะว่ามันเป็นเรื่องจริง <laughs> เชื่อคำพูดตัวเองว่าเป็นเรื่องจริง โกหกจนกระทั่ง คิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะเป็นพูดจริงแหละคิดว่าอย่างนั้น เพราะเขาพูดจริงจังมาก หน้าตาขึงขังจริงจังมาก โอ้โห ถ้าใคร มีโล่หรือมีตุ๊กตาทองนะครับนะ ต้องมอบให้เลยนะ เพราะเขาแสดงได้ดีมากแสดงได้เหมือนนะครับแสดงได้เป็นธรรมชาติ คือคนภายนอกมองไม่ออกเลย ว่าจริงหรือเท็จ เห็นไหม มองไม่ออก โอ้ต้องยอมรับเขานะว่าเขาเป็นนักแสดงที่เก่งที่สุด มืออาชีพไม่ต้องถามเลยมืออาชีพไม่อายเลยเอาจริงๆนะ มืออาชีพต้องมาหาเรียนกับเขาอ่ะ มาเรียนกับเขาน่ะ acting ยังไง <laughs> ไม่มีคัดกลางคันแสดงแบบต่อเนื่องจนจบไปเลยโอ้โหเป็นไงไม่มีคัดกลางคัน อะไร ไม่มีคัดกลางคัน เห็นไหม ยอมรับเลยนะครับ เขาไม่ลืม ต้องช่วยเรา ก็ดูแล้วนะครับ FC นะ เรื่องต่อไปเนี่ย เขาจะพูดอะไรเนี่ย พูดง่ายอย่างฝั่งเราเนี่ยเราไม่เชื่อเขาอยู่แล้ว เพราะมันเยอะเกินไป มันซ้ำซากมันบ่อยเกินไป คำพูดของเขาก็เลยมันไม่น่าเชื่อถือ ใช่ไหมมันไม่น่าเชื่อถือแล้วปัจจุบันเนี้ย ไม่ต้องไปคิดอะไรเขาพูดมาเราก็เฉยๆเพราะว่าความน่าเชื่อถือมันไม่มีแล้วไงมันเยอะเกินไปมันหลายครั้งเกินไปมันที แล้ววันใดวันหนึ่งถ้าเกิดเขาพูด เขาพูดความจริงเนี่ยเราก็จะไม่เชื่อเขาเลย <laughs> เอาจริงๆเราไม่เชื่อเขาเลยเพราะว่าอะไร ก็โกหกจนบ่อยเกินไปความน่าเชื่อถือเลยไม่มี ไม่มี เห็นไหมเราก็เลยไม่เชื่อถือเขา เขาบอกว่าเฮ้ยสึนามิจะเข้ามาแล้วโอ้โหนะ แผ่นดินจะไหวนะให้หนีออกจากที่นี่ไปนู่นนั่นไม่มีใครเชื่อเลย ไม่มีเลย ใครก็จะไปเชื่อคุณโกหกเขาซัด โอ้โหแม่ทุกเม็ดน่ะทุกเรื่อง ความน่าเชื่อถือมันเลยไม่มีเลยปัจจุบันเนี่ย หายเป็นปิดทิ้งไปเลยอ่ะ <coughs> นี่อ่ะ FC นะครับ หลายๆครั้งเลยแหละพูดง่ายๆแต่ก่อนเนี่ยแอดก็ไม่คิดนะว่าเขา ก็ยังพอจะเชื่อถือกันได้ใหม่ๆใหม่ๆเนี่ยน่าเชื่อถืออยู่ เราก็คิดว่าเขาพูด ก็ได้ประมาณนึงอาจจะ พูดสักสมมติว่า 10% ใช่ไหมอาจจะหายไป 5% เหลือ 5% ความน่าเชื่อถือก็ครึ่งๆ แต่ปัจจุบันนี้ไม่เหลือเลย 100% ไปเลย <laughs> ไปทำธุรกรรมกับใครก็ไม่ได้นะแบบเนี้ยเอาจริงๆนะ เพราะอะไร มันไม่น่าเชื่อถือ นะเดี๋ยวก็เอาไปต้มตุ๋นมั่งหลอกลวงคนโน้นคนนี้มั่งอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นอย่างนั้นไปเลยนะต่อไป ใช่ไหมไปทำธุรกรรมหรือไปค้าขายกับใครเนี่ยมันลำบากนะแอดบอกได้เลยลำบาก คุณไปโกหกเขาอย่างเงี้ยมันไม่ถูกเลยล่ะ แล้วก็ไปใส่ร้ายใส่ความอย่างเงี้ยพูดใส่ร้ายใส่ความเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมนะ <coughs> เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือมันเลยน้อย ก็ไม่เคยคิดเลยนะครับว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ต่อเนื่องมันมองเห็นชัดเจนเลย แล้ว เห็นวันนี้นะเห็นป้าพูดให้ฟังนะครับ FC นะ เขาพูดถึงคนคนหนึ่งที่เคยทำงานให้กัน พอที่ปรึกษาอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วคุยกับเขาคุยกับป้าคุยกับลุงคุยเรียบร้อย พอวางตรงนี้ปุ๊บไปโทรหาฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ย <laughs> ถามว่าเราเคยรู้ไหมรู้แล้วก็รู้มาว่าเขาก็ทำอย่างนี้ นะ เอาอย่างนี้ก็กินสองทางสิ FC ถูกไหม แบบนี้มันไม่ใช่นะ FC นะถ้าทำแบบนี้ก็ ควรจะเลิกต่อกันไปได้แล้วคือไม่ต้องข้องเกี่ยวกันแล้วเอาจริงๆเขาถึงเลิกไง เดี๋ยวคอยดูนะ FC นะ คอยดูนะว่างานนี้เนี่ยที่เขาเอาไปเนี่ย เขาเอาขานี้ไปอยู่ด้วยเนี่ยโอ้โห เอาคนผิดไปซะแล้ว ขานี้เขาไม่เคยจริงจังกับใคร มีแต่ผลประโยชน์ล้วนๆมีแต่ผลประโยชน์ล้วนๆ FC ถ้าเราอยู่ด้วยกันเราก็รู้ทำไมจะไม่รู้ล่ะ นี่แหละคนต่อไปเขาจะได้เจอคอยดูก็แล้วกันเขาจะได้เจอพฤติกรรมเขา เอาไปเอามาเอาไปมาเขาเสียแต่เงินเสียแต่เงินเนี่ย เสียแต่เงินเสียแต่เงินก็ทำยังไงได้ล่ะ FC ก็ต้องทิ้งก็ต้องเลิกจากกันไง กว่าจะรู้ตัวก็เสียไปเพียบแล้วเสียไปจนหมดตัว <laughs> เสียจนหมดตัวนะขอให้มันเป็นอย่างนั้นเถอะนะ FC นะจะได้รู้ว่าความ พูดง่ายว่าบุญกรรมมันมีจริง เอาใครไม่เอามาเอาขานี้ไปทำงานโธ่ ชัดเจนอยู่แล้วผลประโยชน์ทั้งนั้น เรื่องผลงานเขาไม่สนใจหรอก นะ แพ้ชนะก็ไม่เกี่ยวกับเขาอยู่แล้วถูกไหม ได้แต่เงินอย่างเดียว หลายคนที่อยู่กันด้วยมาเนี่ยอยู่ด้วยกันมาเนี่ยโดนทั้งนั้น มีผลกระทบ มีผลให้ทำกันทั้งนั้น ก็รู้อยู่แล้ว โอ้ยนะครับไม่น่าเลยแอดบอกเลยว่าไม่น่าเอาเขาไปทำงาน ก็แต่ว่าดีแล้วล่ะเขาจะได้รู้เขาจะได้เสียเงินเยอะๆไง <laughs> มีหน้าที่หาเงินให้เขาอย่างเดียว FC หาเงินไป ใช่ไหมหาเงินไปหน้าที่ก็คือถลุงไปถลุงเงินไป มีเท่าไหร่ก็ต้องให้เขา ถลุงไป โอ้จบแล้ว FC จบ นี่แหละเขาบอกว่าโอ้โหนะ ทำงานให้ฝั่งเรา แต่ไปคุยกับฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ย มันใช่เรื่องที่ไหน FC แบบนี้มันผิด มันผิด คุณจะต้องซื่อสัตย์กับเราอย่างเดียวใช่ไหมคุณรับเงินเราคุณก็ต้องซื่อสัตย์กับเราจะไป ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ มันผิดกติกาว่ามันไม่ได้เลยเสียสถาบันเสียทุกอย่างเลย ไม่ได้เลย กะว่ากินสองตำแหน่ง นะมันไม่ใช่ คิดว่าทางนี้เขาคงเป็น ตาสีตาสาไง FC สมควรแล้วที่เขาด่าเอานะ <laughs> เขาด่าเอาเสียหลักเลยนะบอกตรงงานเนี่ยด่าเสียหลักเลย เห็นไหม ไม่น่าเป็นไปได้ นี่แหละ FC นะ คอยดูกันต่อไป คุณวันเพ็ญนะครับ เดี๋ยวก็ตุ้มโฮมเหรอ <laughs> เดี๋ยวก็ตุ้มโฮมที่ไหนอ่ะ คือไม่มีแล้วตุ้มโฮมเราไม่สนใจแล้วพูดบอกตรงๆนะครับแต่ก่อนนะมีอยู่แต่ปัจจุบันคงเป็นไปไม่ได้แล้วตุ้มโฮมนะครับ ไม่เกี่ยวกันแล้ว คำว่าตุ้มโฮมคงไม่เกิดขึ้น มันจบไปแล้ว คือเราตัดสินใจผิดพลาดอ่ะ FC นะ ตัดสินใจผิดพลาดว่าไม่ควรเอาเข้ามา บอกว่าอย่างนั้นเลย ไม่ควรจริงๆ ไม่ควรเอาเข้ามาจริงๆพูดกันอย่างนั้นเลย ไม่ควรเอาเข้ามา มันจะทำเกิดความเสียหายไปทั่วทุกหัวระแหงประมาณนั้นนะครับ เกิดความเสียหายทุกที่ทุกทางที่เขาเหยียบย่ำไป เสียหมด เราต้องยอมรับสภาพดีแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วไม่ได้ดีแล้วอยู่ฝั่งนู้นก็ดีแล้วเขาจะ ทำลายฝั่งนู้นไปย่อยับไปเลย เขาจะได้รู้ว่านรกมีจริง เดี๋ยวค่อยดูไปกันแล้วกัน ยิ่งอยู่ยิ่งนานเราก็ยิ่งเห็น ยิ่งอยู่นานๆเราก็ยิ่งเห็น นี่คือวิธีทางของเขาที่เขาต้องเจอ เราไม่ต้องทำอะไรหรอกเราเฝ้าดูความอับปางของเขาแน่นอนมีแต่เรื่องไม่ดีทั้งนั้น